ครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้เวลาน้อยนะครับ เวลาว่างแค่ชั่วโมงเดียวผมก็เลยพาเพื่อนๆมาที่หน้าบ้านนะครับมาหายิงปลาแถวหน้าบ้านไม่ไกลกับบ้านผมนะครับ <laughs> เนี่ยครับผม น้ำก็สวยอยู่นะมันจะมีเป็นขุ่นครึ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ขุ่นครึ่งหนึ่ง <laughs> เนี่ยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลองตามดูนะว่าเราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับจะได้ตัวไปทำกับข้าวหรือเปล่านะครับตอนเช้า อ้าวโดนนี่ว่า เฮียอยู่ไกลโพดเลย โดนไม่โดนวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว โอ้อยู่ใต้นู่นใต้ต้นไทรนู่นน่ะลอยอยู่ ไหนวะ โดนแผลไหนวะเนี่ย โอ้ยมินหลัง น่าจะได้แหละ อืมสวยสวยอยู่ครับ ใช่ปลาหรือเปล่าวะ เป็นเงาเงาเมื่อกี้ หายไปแล้ว อื้อหือ ไกลแค่ไหนก็ยิงคนมันบ้า <laughs> ไกลก็ยิงคนมันบ้า อ้าวโดนด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย หมิ่นหรือเปล่าไม่รู้ ดิ้นเป็นไงวะหมิ่นเปล่าวะ ช่างแม่งเลยหลุดก็ ยิงใหม่ หลุดก็ยิงใหม่ใช่ไหม ลอยขึ้นมาแล้ว ไม่เป็นไร หลุดยิงใหม่อย่าไปสน หลุดก็ยิงใหม่อย่าไปสน ใครก็ยิงขอให้เห็นตัว นี่ โอ้โห ดำมืดเลย โอ้โห ฝนมาดำมืดเลย <laughs> ไปเข้าบ้านดีกว่า เข้าบ้านดีกว่าครับเดี๋ยว เฮ้ย มีปลานี่หว่า ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ เอาไม่โดน <laughs> รีบ โอ้โหปัดซบ ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ โอ้โห อยู่ใกล้เกินข้ามหลังเฉย <laughs> ไปครับเดี๋ยว ฝนจะตกแล้วเดี๋ยวเรา พอดีเลยเดี๋ยวเราไป ทำงานสัก พักหนึ่งก่อนนะแล้วรอฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกมาใหม่ช่วงบ่ายนะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายเราค่อยออกมาใหม่ เออไม่ไหว ขาวไปเลย ขาวไปเลย โอ้ ขาวไปเลยโอ้ แรงแปรด โอ้ปลานิลอะไรวะเนี่ย ทำไมตัวแดงงี้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวมันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ โอ้ตัวแดงแป๊ด นี่ครับผม กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะ <laughs> พอปิดประตูพอดีเลยฝนตกอย่างหนัก <laughs> นี่ครับผมโอ้โห <laughs> โอ้โหฝนตกอย่างหนักเลย ครับผมตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วฮะเนี่ยผลงานของเราวันนี้นะครับสามแต้มสวยๆนะครับ เนี่ยครับผม ไซส์ประมาณสัก เจ็ด เจ็ดขีดหกเจ็ดขีด ประมาณนั้นนะครับเจ็ดแปดขีด <laughs> ช่างมัน เราหากินนะครับไม่ได้หาขายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ